สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องเล่าเอามันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เรายังอยู่กับนิยายเรื่องแล้วแต่ดาว Star in my mind ค่ะ ตอนนี้ก็คือเดินทางกันมาถึง part เจ็ดแล้วนะคะ เหมือนเดิมเลยถ้าใครอยากฟัง part หนึ่งถึง part หกนะคะ หรือว่าอยากอ่านในเรื่องเต็มก่อนเนาะเราแปะลิงก์ไว้ที่ข้างล่างค่ะ แต่ถ้าใครพร้อมที่จะฟัง part เจ็ดกันแล้วก็เดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ หลังจากที่ดาวเหนือค่ะกลับลงไปหลังเวทีใช่ไหมเขาก็คือแบบเหมือนไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็แบบเติมหน้าเติมตานะคะ เตรียมที่จะแบบขึ้นไปทำการแสดงอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมแต่คือดาวเหนือตื่นเต้นมากเดินวนแบบรอบห้องแต่งตัวเลยนะคะ จนแบบเพื่อนๆนะคะต้องมาบอกว่าเฮ้ยใจเย็นๆเนี่ยหายใจเข้าใจออกนะเนี่ยมึงมึงดูตามนิ้วกูนะแล้วมึงก็หายใจเข้าใจออกตามจังหวะนิ้วกู คือดาวเหนือตอนนี้ก็คือไม่มีสติเลยนะคะ เพื่อนๆก็คือแบบบางคนก็คือเห็นแล้วขำนะบางคนก็คือแบบเออแบบเห็นแล้วเฮ้ยทำยังไงดีแบบเอออยากช่วยดาวเหนือนะคะ แต่คาบคลื่นนะคะไม่รู้เดินมาจากไหนนะ ก็คือเดินมาทั้งๆที่แบบเสื้อค่ะยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะ เดินตรงเข้ามาหาน้องดาวเหนือนะคะ พี่สตาฟก็คือต้องเดินแบบตามเอาเสื้อมาให้ใช่ไหมแล้วเขาก็คือแบบเข้าไปใช่ไหมเพื่อนๆก็แซวว่าเฮ้ยทำไมคาบคลื่นหุ่นดีจังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่คาบคลื่นของเราก็คือแบบไม่ได้สนใจเสียงใดๆเลยนะ ก็คือแบบตรงเข้าไปสบตากับดาวเหนือเลย หลังจากนั้นนะคะก็บอกว่าเออให้ดาวเหนือช่วยติดกระดุมที่ข้อมือให้หน่อย ดาวเหนือของเราก็คือแบบเออติดนะคะ แล้วก็คือระหว่างที่ติดใช่ไหมพี่ๆเขาอะค่ะ ก็คือแบบเหมือนเติมหน้าให้คาบคลื่นใช่ไหมคาบคลื่นก็คือทำสีหน้าไม่ชอบอะนะคะ ดาวเหนือพอเห็นแล้วก็คือแบบแบบอดยิ้มไม่ได้นะคะ ก็ถามว่าไม่ชอบลิปมันหรอ คาบคลื่นก็บอกว่าเออใช่มันเหนียว อืมอดทนหน่อยนะ เดี๋ยวก็ได้ลบออกแล้ว คือดาวเหนือค่ะก็คือไม่รู้นะว่าตัวเองอะเผลอยิ้มอะในรอบที่แบบหลายนาทีที่ผ่านมาที่แบบกำลังตึงเครียดอยู่นะคะ หลังจากนั้นเนาะเขาก็คือจูงมือดาวเหนือค่ะ เข้าไปห้องแต่งตัวที่อยู่ด้านในสุด ดาวเหนือของเราก็คืองงๆกับการกระทำของคาบคลื่นนะคะ แต่ก็คือแบบไม่ได้แบบลังหรือว่าดื้อดึงอะไรนะ ก็คือแบบเดินตามคาบคลื่นไปนะคะ พอมาถึงใช่ไหมคือดาวเหนือค่ะ เขาทำท่าเหมือนอยากจับหน้าของคาบคลื่นใช่ไหมแต่ก็คือแบบห้ามตัวเองเอาไว้อะค่ะ คาบคลื่นก็เลยบอกว่าถ้าอยากจับก็จับไม่เห็นต้องห้ามตัวเองเลย แล้วคือดาวเหนือก็คือแบบจับไปที่แบบโค้งหน้าของคาบคลื่นนะคะ คาบคลื่นก็คือแบบยอมให้จับแต่โดยดีนะคะ ไม่ได้มีอะไรเลย แล้วก็บอกอีกนะคะว่า เออ ถ้าสมมติว่าคนเยอะแล้วไม่สบายใจก็จับตรงนี้ซะให้พอ ดาวเหนือของเรานี่คือในใจก็คือเต้นไม่เป็นจังหวะเลยนะคะ คิดในใจว่าเฮ้ยคาบคลื่นกัดให้เขาไปไหนไม่รอดเลยใช่ไหมที่ทำอะไรอย่างนี้ คาบคลื่นนะคะก็บอกต่ออีกนะว่าเออบอกคนอื่นได้ว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกตัวเองได้เหมือนกันนะ อดทนหน่อยอีกนิดนึงอ่ะก็ผ่านไปแล้ว หรือถ้าบอกตัวเองไม่ได้ก็เดี๋ยวจะบอกให้ ว่าไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น เพราะว่าอยู่นี่แล้ว คลื่นอยู่นี่แล้ว คือแบบดาวเหนือก็คือแบบโอ้ยหัวใจเต้นรุนแรงมากเลยค่ะ แบบว่าเออไปไหนไม่รอดแล้วอ่ะคือภายใต้ความเย็นชาของคาบคลื่นนะคะ มันมีความอบอุ่นซ่อนอยู่ที่แบบเขาไม่เคยเจอไม่เคยได้รับจากคาบคลื่นเลยนะ รู้สึกว่าเฮ้ยไม่สามารถไปจากผู้ชายคนนี้ได้อีกต่อไปแล้ว ตัดภาพมาบนเวทีนะคะ ก็คือเป็น part ตอบคำถามนะคะ ดาวเหนือก็คือได้คำถามที่ว่าเออระหว่างผู้หญิงสวยกับผู้หญิงฉลาดเนี่ยจะเลือกผู้หญิงแบบไหน ดาวเหนือของเราก็คือตอบไปว่าเออก่อนอื่นน่ะคงต้องยอมรับก่อนว่าเราอ่ะก็คือจะมองผู้หญิงจากที่หน้าตาเสมอนะแต่เหนือจากหน้าตาเอ่อสิ่งอื่นๆที่จะทำให้อยู่กันได้นานก็คือนิสัยเพราะฉะนั้นไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงสวยหรือว่าเป็นผู้หญิงฉลาดนะแต่ขอให้แบบนิสัยอยู่ด้วยกันได้คุยด้วยกันแล้วโอเคอ่ะดาวเหนือก็คือจะเลือกคนนั้นดาวเดือนแต่ละคนนะคะก็คือแบบสลับกันตอบคำถามไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็คือมาถึงคิวของคาบคลื่นค่ะคาบคลื่นได้คำถามว่าเออสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณจะทำให้กับคนที่รักคุณและคนที่คุณรักคือสิ่งไหนสิ่งที่ดีที่สุดที่ผมจะทำให้กับคนที่รักผมก็คือบอกเขาไปตรงๆว่าผมไม่ได้รักไม่มีใครชอบถูกให้ความหวังและนี่คือสิ่งที่ผมจะทำให้เขาได้ผมอาจจะรู้สึกขอบคุณกับความรักนั้นที่เขามีให้สำหรับผมสำหรับคนที่ผมรักสิ่งที่ดีที่สุดที่ผมจะให้เขาได้คือสัญญาว่าผมจะรับฟังผมจะแคร์ผมจะอยู่ตรงนี้กับเขาเสมอผมจะซื่อสัตย์ผมจะรักเขาและผมเป็นคนรักษาสัญญาครับขอบคุณครับเท่านั้นนะคะเสียงกรี๊ดก็คือดังลั่นเลยนะคะบางคนก็คือแบบชอบในคำตอบบางคนก็คือแบบว่าโอดควรนะว่าอยากได้ความหวังนู่นนี่นั่นนะคะกับคำตอบของคาบคลื่นแล้วก็คือมีแฟนคลับคนนึงอะค่ะบอกว่าเฮ้ยแกแกจำได้ป่ะในคลิปที่คาบคลื่นบอกว่าไม่รู้ว่าความรักคืออะไรอะแต่วันนี้เขาตอบดีมากเลยแสดงว่าตอนนี้เขามีความรักแล้วเหรอวะเออเพื่อนก็บอกว่าเออก็เห็นเขาคบกับแฟนมาตั้งแต่แบบมัธยมแล้วไม่ใช่หรอแต่เพื่อนฉันนะบอกว่าเขาเลิกกันตั้งแต่มห้ามหกแล้วเออว่ะก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรยังไงซึ่งบทสนทนาที่แฟนคลับกำลังพูดคุยกันอยู่นะคะก็คือพี่ขั้วฟ้าของเราก็คือได้ยินด้วยนะแต่พี่ขั้วฟ้าของเราก็คือแบบไม่ได้สนใจอะไรนะคะก็คือแบบจะนำดอกไม้อะค่ะไปมอบให้น้องนะเพื่อนๆก็บอกว่าเออเออเออมึงไปเลยเดี๋ยวกูรอถ่ายรูปมึงคิดแคปชั่นไว้เลยนะเว้ยว่ามึงอาจจะแบบตั้งแคปชั่นว่าอะไรพี่ขั้วฟ้าก็บอกว่าเออแด่โลกทั้งใบของผมหลังจากนั้นนะคะพี่ขั้วฟ้าก็คือแบบเดินเอาดอกไม้ไปให้ใช่ไหมคะก็คือแบบมีคนกรี๊ดกันเต็มเลยนะคะแล้วก็คือแบบมีคนบอกว่าเฮ้ยสองคนนี้เป็นอะไรกันอะไรอย่างนี้เนาะเขาก็บอกว่าเออหรือว่าเราจะอยู่ทีมฟ้าเหนือดีดาวเหนือค่ะพอเห็นพี่ชายเอาดอกไม้มาให้ใช่ไหมคะก็บอกว่าเออคุณมาด้วยเหรอคุณเห็นเราเต้นไหมเราเต้นเท่หรือเปล่าพี่ฟ้าก็บอกว่าเออเห็นแล้วทำดีมากเลยนะทำดีมากๆเลยเขาภูมิใจในตัวน้องคนนี้มากๆเลยแล้วคราวนี้ก็คือแบบมองกันใหญ่เลยค่ะดาวเหนือก็บอกว่าเอ้ยพี่ฟ้าอย่ามองนานสิเดี๋ยวคนอื่นเนี่ยก็คิดว่าเป็นแฟนกันอีกหรอกอืมดีคิดไปเลยพี่อยากให้คิดอย่างนั้นเพราะว่าพี่ห่วงโอ้ยไม่เอาแล้วพี่ฟ้าหลังจากนั้นนะคะเขาก็คือแบบเอาดอกไม้ที่พี่ฟ้าให้อะค่ะแล้วก็คือแบบเดินเข้าไปพักหลังเวที ระหว่างที่เดินไปอะค่ะดาวเหนือก็คือแอบชำเลืองมองคาบคลื่นนะคะที่ตอนนี้ก็คือกำลังรับของจากแฟนคลับอะค่ะอยู่ตรงหน้าเวทีใช่ไหมแล้วก็คือแบบมีเสียงกรี๊ดกราดดังขึ้นอีกระลอกนึงนะดาวเหนือก็คือแบบดึงดูดความสนใจมากก็เลยหันไปมองค่ะปรากฏว่าเป็นจอร์เจียค่ะที่เดินฝ่าฝูงชนถือดอกไม้มาให้คาบคลื่นค่ะคาบคลื่นของเราก็คือแบบก้มไปรับอะค่ะแล้วก็คือก้มไปพูดคุยด้วยแบบยิ้มหน้าบานเลยนะ ดาวเหนือของเราคือแบบรู้สึกใจหายนะ แต่ก็คือเออจอร์เจียก็สวยจริงๆนี่แหละ สวยกว่าดาวที่แบบมาประกวดวันนี้อีก หลังจากที่ประกวดดาวเดือนกันเสร็จนะคะ พวกกลุ่มเพื่อนทั้งหลายเนาะก็คือแบบมาฉลองกันนะคะ ผลนะก็คือเป็นไปตามคาดนะว่าดาวเหนือค่ะได้ popular vote เนาะแล้วก็ไต้ฝุ่นนะคะได้ตำแหน่งเดือนมหาลัยนะคะ ก็คือมาฉลองกัน ดาวเหนือของเราค่ะ ก็คือขอพี่ฟ้าอยู่นานมากเลยนะกว่าพี่ฟ้าจะให้มานะคะ แล้วก็คือเขาก็คือย้ายของอ่ะออกจากหอในอ่ะกลับไปอยู่คอนโดพี่ฟ้าหมดแล้วนะ พี่ฟ้าก็บอกว่าเออให้มาก็คือให้เนอ่ะมาด้วยนะคะ ก็คือตอนนี้มานั่งฉลองกันอยู่ที่ร้านเหล้าโดยแยกเป็นกลุ่มดาวกับกลุ่มเดือนนะคะ ก็คือแบบมีพวกเนแล้วก็ป้องเออไต้ฝุ่นไม้ทีอย่างเงี้ยมากันด้วยหมดเลยนะเขาก็คือแบบเออะเออะไรก็คือชนกันอย่างเดียวเลย เพราะว่าไม้ทีเนี่ยตั้งใจว่าจะมอมเหล้าดาวเหนืออีกครั้งหนึ่งนะคะ ระหว่างที่กินเหล้ากันอยู่นะคะ เนก็คือแบบมีการแซวไต้ฝุ่นด้วยนะคะ ว่าเออยินดีด้วยครับไอสัตว์เดือนมหาลัยแต่ไม่ได้ใจเพื่อนกูขยี้กูเหลือเกินนะไอเน แต่ก็จริงแหละว่ายังไม่ได้ใจดาวเหนือเลย จนถึงตอนนี้ เออพวกมึงแล้วไอ้คลื่นมันไปไหนวะทำไมช้าจัง เออมันก็ไม่ใช่คนช้าอะไรนะเว้ยสงสัยแม่งจะรถติด เฮ้ยนั่นไงแม่งมาแล้วตายยากชิบหายเลย เชี่ยพาแฟนด้วยว่ะคนจริงชิบหายเลย ดาวเหนือของเราค่ะ ก็คือแบบมองไปทางที่เพื่อนๆชี้นะคะ ก็คือเห็นเป็นคราบคลื่นเนาะเดินมากับจอร์เจีย คราบคลื่นก็คือพาจอร์เจียไปแนะนำกับพวกพี่ๆนะคะ แล้วก็มองเห็นหน้ากลุ่มผู้หญิงด้วยนะที่แบบดูสลดกันไปนะคะ หลังจากที่คราบคลื่นนะพาจอร์เจียมาด้วยนะ พอคาบคลื่นพาจอร์เจียไปแนะนำกับพี่ๆเสร็จอะค่ะ ก็คือพาจอร์เจียเดินมาทางโต๊ะของดาวเหนือนะคะ แล้วก็คือมาแนะนำกับเพื่อนๆนะว่าเออมีใครอะไรยังไงบ้างนะคะ ดาวเหนือก็คิดในใจว่าแม่งเชี่ยกูจะต้องเข้มแข็งขนาดไหนวะที่จะต้องมาเจอแบบคนที่ตัวเองชอบแบบอยู่กับแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนอะที่นั่งอยู่ข้างๆดาวเหนือค่ะ ก็คือแบบบีบมือเพื่อนแน่นเลยนะคะ คือคาบคลื่นอะแนะนำทุกคนนะไล่เรียงจนมาถึงแบบดาวเหนือ ดาวเหนือก็คือแบบแบบก็คือยิ้มรับนะคะ แต่ก็คือแบบยกเหล้าพรวดพรวดพรวดเข้าปากอย่างเดียวเลย เพราะว่ารู้สึกแบบว่าไม่ไหวมากเลยนะพอแบบพอกินไปเยอะก็รู้สึกมึนใช่ปะรู้สึกแบบเอ้ยแบบรับไม่ได้กับสถานการณ์แบบเนี้ยเนก็คือแบบบีบมือแบบให้กำลังใจเอาไว้แน่นเลยนะ เหมือนจะบอกว่าเฮ้ยมึงอดทนนะอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเนเป็นคนที่รู้เรื่องคาบคลื่นกับดาวเหนือ หลังจากที่คาบคลื่นนะคะแนะนำเพื่อนๆของตัวเองให้จอร์เจียรู้จักหมดแล้วใช่ไหมคะ จอร์เจียก็คือแบบขอแยกตัวไปหาเพื่อนๆของตัวเองนะ อารมณ์เหมือนเออจอร์เจียขอติดรถคาบคลื่นมาด้วยค่ะ เพราะว่าก็นัดเพื่อนของตัวเองอะที่ร้านนี้เหมือนกัน เสร็จแล้วก็บอกว่าเออเนี่ยจอร์เจียเขาเป็นเพื่อนสนิทกูเอง อ้าวเฮียกูนึกว่าพวกมึงเป็นแฟนกัน เออไม่ได้เป็นแฟนกันเป็นเพื่อนกันแปลกหรอ เอ้าก็มึงไม่เคยบอกใคร ก็มึงก็ไม่เคยถามเหมือนกัน เออเออเอองั้นพวกมึงเคยคบกันใช่ป่ะไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ ต้องเล่าลึกขนาดไหนอ่ะ เออ ก็ตั้งแต่ตอนเริ่มคบแล้วก็ตอนเลิกคบ
จอร์เจียเป็นลูกของเพื่อนสนิทพ่อ ก็รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กนั่นแหละ ก็คิดว่าก็คงไม่มีอะไรเปลี่ยนไป พอจอร์เจียขอคบก็เลยคบ เพราะว่าไม่ต่างกันอยู่แล้ว และอีกอย่างแม่ก็บอกว่าให้ดูแลจอร์เจียให้ดี อ๋อ อย่างนั้นใช่ไหมมึงถึงบอกว่ามึงไม่รู้จักกับความรักที่ลงในคลิปเพจอ่ะ อืม ใช่ ยังไม่เข้าใจในความรัก คือดาวเหนือของเราค่ะ ก็คือฟังสิ่งที่คาบคลื่นอธิบายนะ แต่ก็คือรู้สึกว่า เอ้ย ถึงแม้ว่าเขาจะเลิกกันแล้ว แต่ทำไมถึงแบบสนิทกันได้มากขนาดนั้น ทำไมดูแบบรักกันได้มากขนาดนั้นนะ แต่เขาก็คือไม่ได้อยู่ในสถานะที่สามารถจะถามอะไรพวกนี้ได้นะ ก็คือแบบนั่งดื่มเหล้าอย่างเดียวนะคะ จนเพื่อนบอกว่า เฮ้ย เบาได้เบาไอ้เหนือ เออ เขาก็บอก เออ ถ้าเมาอ่ะ เดี๋ยวจะออกไปสูบบุหรี่ เพื่อนคนอื่นนะคะ ก็เลยถามคาบคลื่นไปนะว่า อ้าว แล้วทำไมเลิกกันอ่ะ เออ ก็บอกเขาไปตามตรงว่าไม่ได้ชอบ ที่ดูแลก็เพราะว่าต้องดูแล ไม่ได้ดูแลเพราะว่าอยากดูแล และอีกอย่างก็คือสลัดภาพคนนึงออกจากในหัวไม่ได้ ก็เลยขอเขาเลิก แต่จอร์เจียบอกว่าเอออยากเป็นเหมือนเดิม ซึ่งกูเองอ่ะก็เป็นคนผิด ถ้าสมมติว่าจอร์เจียอยากให้มันเป็นแบบไหนอ่ะ กูก็เลยเป็นแบบนั้น ก็เลยยังคบกันมาอยู่จนทุกวันนี้ เออว่ะ ก็จริงของมึง แล้วสรุปตอนนี้มึงมีคนที่ชอบไหมวะ อืม มีคนที่ชอบแล้ว คือดาวเหนือของเราอะค่ะ ก็คือทำเป็นไม่สนใจใช่ไหม นั่งแบบไถโทรศัพท์ไปเรื่อยๆนะคะ จนเพื่อนๆนะคะหันมาถามดาวเหนือบ้างนะว่าตกลงอะดาวเหนือมีแฟนหรือยัง ดาวเหนือนะคะ ก็คือตอบว่าไม่มีค่ะ เพื่อนก็เลยถามต่อว่า เอ้าแล้วคนคุยล่ะ ไม่บอก ฝุ่นก็คือหัวเราะฮือๆค่ะ ทุกคนก็คือหันไปมองฝุ่นเป็นตาเดียวเลยนะคะ แล้วก็คือเพื่อนๆก็บอกว่าอย่าบอกนะว่ามึงกับดาวเหนือ คือเขาก็หัวเราะอะค่ะ คนอื่นๆก็แซวมานะว่าเฮ้ยไม่หรอกเว้ย ต้องเป็นทีกับเหนือเนี่ยนี่ยิ่งใหญ่เกรียงไกรสุดแล้ว คือดาวเหนือของเราก็คือนั่งเงียบเลยนะคะ เพื่อนๆก็บอกว่าเฮ้ยมึงไม่ต้องเงียบเลย มึงบอกมาเลย ตกลงมึงมีคนที่ชอบหรือยังวะ คือดาวเหนือค่ะ คือเหมือนสบตากับคาบคลื่นนะคะ เนอะที่รู้เรื่องทุกอย่างค่ะ ก็คือแอบขำเบาๆนะ จนสุดท้ายค่ะ ดาวเหนือก็เลยต้องตอบว่าเออ มีคนที่ชอบแล้ว มีมานานแล้วด้วย ดาวเหนือของเราอะค่ะ ดื่มไปหลายแก้วมาก จนรู้สึกเมา แล้วก็คือแบบง่วงนอนมากเลยนะ แต่จะให้ออกไปดูดบุหรี่ตอนนี้ก็ไม่ได้ เพราะว่าข้างนอกอะคนบอกว่ามันฝนตกอะนะคะ ซึ่งเขาก็แบบงัวเงียอยู่อะค่ะ อยู่ดีก็มีใครอะค่ะ มาดีดหน้าผากโป๊ะ เขาก็บอกโอ๊ยเจ็บ คือพอลืมตาขึ้นมาค่ะ ก็คือเป็นคาบคลื่นใช่ไหม แล้วมองไปรอบๆก็คือตอนนี้ทั้งโต๊ะเหลือกันอยู่แค่แค่สองคนนะคะ เพราะว่าคนอื่นๆอ่ะออกไปแบบชนแก้วกับสาวๆนะคะ แล้วก็ไต้ฝุ่นกับไม้ที่ออกไปซื้อบุหรี่ ถึงแม้ว่าฝนจะตกก็ตามเนาะคลื่นนะคะกำลังจะยื่นแก้วเหล้าให้อีกหนึ่งแก้วใช่ปะแต่เห็นสภาพของดาวเหนือว่าไม่ไหวแล้วก็เลยแบบดึงแก้วเหล้ากลับมา ดาวเหนือก็บอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเราไม่เมา ก็เนี่ยเมาอยู่ไม่ใช่หรอ อ้าวแล้วคลื่นไม่เมาหรอ ไม่เมาเพิ่งกินไปแค่สองแก้วเอง แล้วเพื่อนๆหายกันไปตั้งแต่ตอนไหนอ่ะ อืม หายไปได้สักพักแล้ว ง่วงนอน กลับไหมไปส่งได้ อืม ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวเพื่อนล้อว่าเมา ภาพคลื่นก็คือแบบหัวเราะกับคำตอบของดาวเหนือนะคะ เพราะว่าแบบตัวเองเมาจนไม่ไหวแล้วนะ แต่ก็คือแบบไม่ยอมกลับเพราะว่ากลัวว่าเพื่อนล้อว่าเมานะคะ สักพักนึงเนาะไต้ฝุ่นละไม้ทีอะค่ะ ก็คือกลับมาจากการที่แบบไปซื้อบุหรี่ใช่ไหม ก็แบบลงมานั่งข้างๆดาวเหนืออะค่ะ แล้วก็ถามนะว่าเออดาวเหนือกินอะไรหรือเปล่า สั่งอาหารไหม ดาวเหนือของเราที่ตอนนี้งัวเงียนะคะ ก็คือแบบลืมตาแล้วก็มองว่าอ้าวฝุ่นกลับมาแล้วหรอ ฝุ่นก็บอกเออใช่เนี่ยไปซื้อบุหรี่มาข้างนอกฝนตกหนักมากเลย คือดาวเหนือของเราอะค่ะ ก็คือค่อนข้างเมามากเลยนะคะ คือได้กลิ่นบุหรี่จากตัวฝุ่นนะคะ ก็คือแบบมองตามปากใหญ่เลยนะคะ ฝุ่นอะก็เลยพูดออกไปว่าจ้องปากขนาดเนี้ยเดี๋ยวก็จูบหรอก หรือว่าอยากโดนจูบ อืม ก็ไม่รู้สิ ก็คือตอนนี้ดาวเหนือไม่ไม่ค่อยมีสติอะไรแล้วอะค่ะ ก็คือแบบงัวเงียไปหมดเลย เป็นจังหวะเดียวกันกับที่เพื่อนๆนะคะ ที่เดินไปหาสาวๆตามโต๊ะค่ะ กลับมาพอดี เห็นสภาพของดาวเหนือก็เลยตะโกนถามไปนะคะ ว่า เออ ดาวเหนือเป็นอะไร คาบคลื่นนะคะ ที่นั่งเงียบแล้วก็จ้องทั้งคู่อยู่อย่างนั้นนะคะ ก็คือแบบตอบมาเนาะว่าเมา สายตาของคาบคลื่นนี่คือไม่ละจากดาวเหนือแล้วก็คือไต้ฝุ่นเลยนะคะ จนชอนนะแอบกลัวว่าแบบทั้งคู่จะต่อยกันนะคะ คนเมาก็เมาไป คนหึงก็หึงไป ดาวเหนือของเราก็คือไม่ได้สตินะคะ เอนไปซบคนนู้นทีคนนี้ทีนะคะ จนเนต้องบอกว่า เออเมาก็กลับเดี๋ยวจะไปส่ง เพื่อนคนอื่นนะคะ ก็คือถามเสริมนะว่า เออฝุ่นตกลงมึงกับดาวเหนือนี่ยังไงกันแน่วะ ก็อย่างที่มึงเห็นนะคะ ไต้ฝุ่นก็คือทำหน้าแบบว่ายียวนนิดหน่อยนะคะ เพื่อนๆมองเห็นก็คือแบบแซวกันใหญ่เลยนะว่าเออเนี่ยเห็นไหมไอ้ไต้ฝุ่นเนี่ยคาบดาวเหนือไปแดกแล้วเพื่อนๆทุกคนก็คือแบบหยอกล้อกันเรื่องดาวเหนือกับไต้ฝุ่นนะคะ แต่คือคาบคลื่นนี่ก็คือยังนั่งนิ่งเงียบเลยนะคะ แล้วก็คือแบบเอามือกุมกันไว้ระหว่างขานะคะ แล้วก็คือแบบไม่ละสายตาจากดาวเหนือเลยนะ เนอะค่ะ ก็คือเห็นใช่ไหม แล้วก็คือคิดในใจว่าแม่งจะต่อยกันหรือเปล่าวะ เพราะว่าตัวเองอะสัมผัสได้ถึงแบบรังสีเย็นๆที่คาบคลื่นปล่อยออกมาตลอดเวลาเลยระหว่างที่เพื่อนๆนะคะคุยกันหยอกล้อกันใช่ไหมคะ ดาวเหนือก็คือดูไม่ไหวมากเลยนะ หันไปหันมาก็คือมีละเมอด้วยนะคะ ไต้ฝุ่นนะคะก็คือแบบก้มไปจุ๊บผมของดาวเหนือนะ ซึ่งก็คือสัมผัสได้ถึงรังสีอำมหิตของคาบคลื่นนะคะ เนก็เลยตัดสินใจบอกไปว่าเออกูว่ามันไม่ไหวแล้วแหละ มึงปลุกมันเถอะเดี๋ยวกูจะไปส่งมัน เพราะว่าเนคิดว่าถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปอ่ะคาบคลื่นกับไต้ฝุ่นอ่ะต้องได้ต่อยกันแน่เลย มันปลุกยากหน่อยนะ มึงต้องพูดอะไรให้มันตกใจอ่ะ เหนือไฟไหม้ ก็ยังนิ่งว่ะ เหนือพี่ฟ้ามา เออแม่งก็ยังนิ่งว่ะ คือคราวนี้ค่ะไต้ฝุ่นก็คือแบบลองวิธีของตัวเองมั่งนะคะ ก็เลยพูดออกไปว่า ดาวครับ เป็นแฟนกันไหม พอดาวเหนือได้ยินเท่านั้นนะคะ ก็คือแบบสะดุ้งตัวตื่นขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ทำหน้าตาเลิกลากใหญ่เลยนะคะ เพื่อนๆคนอื่นก็คือแบบแซวไต้ฝุ่นใหญ่เลยค่ะ ดาวเหนือก็บอกว่าเออขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ แล้วก็คือแบบลุกพรวดออกจากโต๊ะไปเลยค่ะคาบคลื่นเองก็คือแบบลุกเดินตามดาวเหนือไปเหมือนกันนะคะ เนเห็นนะคะ ก็คือแบบหันไปมองหน้ากับชอน ชอนก็บอกว่ากูรู้ เนก็ถามว่ารู้อะไร ก็รู้เรื่องคาบคลื่นกับดาวเหนือไง เนก็ถามว่าเออรู้ได้ยังไงรู้ตอนไหนเออกูอยู่กับมันกูสนิทกับมันกูรู้มันก็ตามห่วงของมันมานานแล้วแล้วมันก็ไม่ใช่คนที่มีความอดทนอะไรสูงด้วยขนาดนั้นเลยเหรอวะเออต่อจากเนี้ยมึงก็ลองรอดูทางออกของคุณคาบคลื่นเขาก็แล้วกันเดี๋ยวกูจะรอดูดาวเหนือของเราอะค่ะตอนเดินมาที่ห้องน้ำก็คือเดินเซชนคนนู้นคนนี้มาตลอดทางเลยนะคะคือดาวเหนืออะค่ะแบบเคยแบบปฏิเสธแล้วก็คือเสียเพื่อนดีๆไปแล้วคนนึงอะก็คือแบบไม่อยากให้มันเกิดขึ้นกับไต้ฝุ่นอีกเนาะก็เลยแบบไม่รู้จะตอบยังไงก็เลยว่าเออเดินหนีออกมาดีกว่าพอเข้าห้องน้ำได้นะคะดาวเหนือก็คือแบบกำลังจะปิดประตูใช่ไหมคะแต่ก็คือมีแรงผลักใช่ไหมคะแล้วก็คือแบบเอ้าเป็นคลื่นเขาก็เรียกใหญ่เลยแต่แบบไม่ทันจะเรียกชื่อจบเลยนะคะคลื่นก็คือแบบตรงเข้ามาจูบดาวเหนือค่ะดาวเหนือของเราก็คือแบบนิ่งอึ้งแล้วก็คือแบบยืนนิ่งให้เขาจูบไปเลยค่ะพอคาบคลื่นของเราจูบดาวเหนือเสร็จนะคะดาวเหนือก็เลยถามว่าคลื่นเมาเหรออืมไม่ได้เมาแล้วจูบเราทำไมหึงพอดาวเหนือได้ยินคำตอบของคาบคลื่นเท่านั้นนะคะถึงกับเข่าอ่อนเลยนะคะต้องคือแบบเอามือไปแบบโอบรอบคอของคาบคลื่นเอาไว้อะค่ะแล้วก็คือซบลงไปเนาะคาบคลื่นเองค่ะก็คือกอดตอบดาวเหนือเหมือนกันนะ และนี่ก็คือแล้วแต่ดาว Star in my mind Part เจ็ดนะคะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบการสปอยของเรานะคะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะถ้ามีความผิดพลาดในเนื้อเสียงหรือว่าในเนื้อหานะคะต้องขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะสำหรับ Part เจ็ดนี้ก็ขอบคุณค่ะ